ก็ยื้อจนมาทั้งสุดปลายมือจริงๆใช้วิธีสารพัด เช่นตั้งแต่ลดเงินเดือน จนกระทั่งว่า แบ่งพนักงาน มาทำงานครึ่งหนึ่ง แล้วก็จ่ายเงินเดือนครึ่ง ก็ยังไปไม่ไหวอยู่ดีก็พยายามคิดทุกวิธีแหละนะครับแล้วท้ายที่สุดก็ต้องประชุมพนักงาน และยอมรับความเป็นจริงว่ามันไปไม่ไหว แล้วก็สภาพเศรษฐกิจอันเนี้ยแม้กระทั่งว่าปิดไปแล้วเนี่ยจะจ่ายเงินตามกฎหมายแรงงานก็คงไม่มีปัญญาด้วยซ้ำแต่ก็รับผิดชอบสูงสุดเท่าที่มึงจะรับผิดชอบได้ คือเราได้พยายามยื้อ นะครับสื่อฝ่ายประชาธิปไตย ซึ่งได้ รับใช้อย่าง ซื่อสัตย์มาโดยตลอด เพราะฉะนั้น พีทีวีเป็นทีวีที่ได้รับชะตากรรมมากที่สุดของประเทศไทย เพราะตั้งแต่ประเทศไทยตั้งมาและมีทีวีผ่านดาวเทียมเนี่ย เราถูกปิดมากที่สุด ร่วม7ครั้ง ครั้งแรกที่ถูกปิดอย่างหนักเนี่ยนะครับนี่ไม่นับว่าถูกปรับถูกพัก ถูกเพิกถอนใบอนุญาต และเหตุผลในการเพิกถอนใบอนุญาต เพราะเอาข้อความที่ผมพูดว่า อย่ามองคนเห็นต่างเป็นศัตรู จะทำให้บ้านเมืองมีความน่ารักมากกว่านี้ไม่น่าเชื่อนะคำนี้นำไปสู่การเพิกถอนใบอนุญาต เราได้ร้องศาลปกครองเพื่อให้คุ้มครองชั่วคราว ซึ่งก็กว่า3 เดือน กว่าได้รับการคุ้มครองชั่วคราว3 เดือนที่ถูกปิดไปนั้นเนี่ย ทางสถานีก็รับผิดชอบพนักงาน ค่าใช้จ่ายทุกอย่าง เป็นปกติ พอเปิดเนี่ยกว่าจะฟื้นแล้วก็มีเรตติ้งโฆษณาเข้ามาเหมือนเดิม ก็ใช้เวลาร่วม3 เดือนเหมือนกัน แล้วก็เมื่อเปิดได้สักระยะเดี๋ยวถูกปิดทีละเดือนกว่าจะฟื้นใช้เวลา2 เดือน3 เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายความเสียหายเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะคำสั่งของกสทช.ในยุคของคสช.แต่ว่าใน 6-7 ครั้งนั้นเราเลือกฟ้องเพียงแค่2 ครั้งเท่านั้น แล้วก็ชนะกันมาแล้วทั้ง2 คดีในศาลปกครองกลาง ซึ่งอยู่ที่ศาลปกครองสูงสุดชี้ขาด คดีแรกนี้ให้ชนะคดีแต่ว่ายังไม่มีเรื่องการชดเชยค่าเสียหาย ก็ร้องต่อศาลปกครองสูงสุด คดีที่2เนี่ยศาลปกครองกลางให้ชดใช้ค่าเสียหายด้วย แต่ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นความเสียหายที่มันสะสมมายาวนาน ประเด็นต่อมาก็คือว่า สินค้าที่มาโฆษณากับโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมเนี่ย มันจะเป็นสินค้าประเภทอาหารเสริม ซึ่งจะต้องขึ้นกับสคบ.ภายใต้การกำกับของรัฐบาล และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในสภาพบ้านเมืองเป็นแบบนี้ ค่าโฆษณาระหว่างโทรทัศน์ช่องดิจิตอลกับช่องผ่านดาวเทียม ราคามันมาใกล้ๆกัน เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องพกความเสี่ยง นะครับมาโฆษณาและต้องถูกตรวจสอบจากสคว.หรือหน่วยงานอื่นของรัฐ เขาก็ไปที่ช่องดิจิตอลกันต่อ ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อปัจจัยภาวะเศรษฐกิจกับการที่ถูกปิด นะครับเงินที่สะสมมาก็ต้องชดใช้กันในช่วงถูกปิดมาเป็นระยะเวลานาน กันในแต่ละรอบเนี่ย จนพอมาเจอวิกฤตเศรษฐกิจอันนี้ แล้วก็สินค้าหลักเขาก็ไม่กล้าที่จะโฆษณาต่อไป ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก็พยายามที่จะยื้อ พยายามที่จะต่อสู้เพราะไม่ต้องการให้ พนักงานเอง ต้องประสบความยากลำบากเพราะเราก็รู้เต็มอกว่า คนที่ต้องตกงานในสถานการณ์นี้เนี่ย เป็นเรื่องยากมากที่จะไปหางานใหม่ โดยเฉพาะสื่อโทรทัศน์ซึ่งแต่ละช่อง ก็จ้องที่จะเอาคนออกอยู่เหมือนกัน นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง ก็ยื้อจนมาทั้งสุดปลายมือจริงๆใช้วิธีสารพัด เช่นตั้งแต่ลดเงินเดือน จนกระทั่งว่า แบ่งพนักงาน มาทำงานครึ่งหนึ่ง แล้วก็จ่ายเงินเดือนครึ่ง ก็ยังไปไม่ไหวอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยนะครับ ดังนั้น เราจึงไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่น เพราะว่า ยิ่งสะสมความเดือดร้อน สะสมปัญหา ก็พยายามคิดทุกวิธีแหละ นะครับแล้วท้ายที่สุดก็ต้องประชุมพนักงาน และยอมรับความเป็นจริงว่ามันไปไม่ไหว แล้วก็สภาพเศรษฐกิจอันเนี้ย แม้กระทั่งว่าปิดไปแล้วเนี่ยจะจ่ายเงินตามกฎหมายแรงงานก็คงไม่มีปัญญาด้วยซ้ำแต่ก็รับผิดชอบสูงสุดเท่าที่มึงจะรับผิดชอบได้ เช่นก็บอกพนักงานว่าเราจะชดเชยให้2 เดือนก็แล้วกัน2 เดือนก็ไม่ได้ว่าให้ทีเดียวนะผ่อนหลายงวดนะ
แต่พวกเขาโอเคใช่ไหมครับ
ก็โดยส่วนใหญ่นะครับส่วนใครถ้าจะติดใจไปฟ้องร้องก็ได้เป็นสิทธิของเขา เพราะว่าหลายโรงงานปิดแล้วก็ทิ้งเลย นะครับกิจการหลายอย่าง แต่เราไม่ใช่เป็นอย่างนั้น ดังนั้นก็คงจะใช้ช่องทางโซเชียลมีเดีย นะครับซึ่งเป็นช่องทางที่ ใช้ค่าใช้จ่ายน้อย ส่วนสถานที่ก็เป็นสถานที่ของประชาชนต่อสู้ทางการเมืองกิจกรรม ต่างๆนะครับซึ่งก็ ถ้าวันหนึ่งภาวะบ้านเมืองกลับมาสู่ภาวะปกติ ผมเชื่อว่าโดยศักยภาพเนี่ย ก็สามารถกลับมาเปิดใหม่ได้ ก็เลยใช้วิธีว่าพักใบอนุญาตไว้ก่อนไม่ใช่เลิกใบอนุญาตขอพักการออกอากาศ ใบอนุญาตก็ยังคงอยู่ วันหนึ่งวันใดที่ เราเข้ากลับมาสู่จุดที่แข็งแรง นะครับเราก็จะเปิดใหม่กันอีก ซึ่งก็เป็นการคิดที่ ยากลำบาก เราไม่อยากสบตา พนักงานกันเสียด้วยซ้ำเพราะหลายคนมาอยู่กันมา ยาวนานนะครับ ตั้งแต่ช่องชื่ออื่นๆกันมาบางคนอยู่กันมา13-14 ปี ตั้งแต่สาวๆจนอายุมากแล้ว ตั้งแต่ หนุ่มๆมาจนอายุเนี่ยนะครับวัยกลางคนกันก็มี ดังนั้นก็ ผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน แต่ช่วงนี้ใครไม่มีอะไรทำเนี่ยมีสินค้า นะครับช่องมาใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียของพีทได้ นะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook หรือแม้กระทั่งของผมก็ตาม นะครับก็ มาสามารถใช้ช่องทาง อันนี้ได้ผมให้เขาคิดกันอยู่ หรือว่าถ้ายังไม่กลับไปบ้าน ยังไม่มีงานทำมื้อเที่ยงก็ที่นี่เรากินข้าวกันทุกวันเป็นปกติอยู่แล้ว ก็ยังไปมาหาสู่กันได้ แล้วก็ช่วงนี้ก็เขา ก็มีเงินนะครับทยอยให้เงินเดือน เรื่องประกันสังคมเรื่องอะไรก็คงพยุง อย่างน้อยได้ไปอีก 5-6 เดือน นะครับก็จะไปกันได้ และถ้าโชคดีเรากลับมาฟื้นทัน เราก็จะกลับมาใหม่ แต่ภายใต้สถานการณ์อันนี้การที่เป็นทีวีดาวเทียม ทีวีการเมืองแบบนี้เนี่ย คือถ้าไม่มีเงินนอกระบบมาอุดหนุนมันอยู่ยากอยู่แล้วปกติ และพวกเราเองก็ อยู่กับโฆษณากันเพียวๆไม่มีอย่างอื่นมีสินค้าก็ขายก็ภายใต้แบบนี้ก็ยากลำบาก คนเพิ่งมาซื้อกันมากๆก็ในช่วงรู้ว่าจะปิดสถานี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เราทำได้ก็คือก็ประมาณนี้ เพราะว่า มันจะทีวีการเมืองจะอยู่ได้ก็ด้วยการเมืองสนับสนุน แต่ว่าเราต้องการยืน โดยไม่มีการเมืองสนับสนุนต้องการเป็นตัวตน ถูกผิดว่ากันตามเนื้อผ้า นะครับการยืนได้มาไกลถึงขนาดนี้ก็ถือว่ามาไกลมาก แต่ภายใต้สถานการณ์อันนี้มันหนักจริงๆ มันมีแต่สร้างความไม่สบายใจเพราะว่าสิ้นเดือนก็ไม่สามารถจ่ายเงินได้ตรงเดือน บางทีเงิน จ่ายเงินเดือนนี้ของเงินเดือนที่แล้วนี่ก็ยังใช้วิธีอย่างนี้กันอยู่ ก็ สู้กันทุกวิธีแหละจนกระทั่งตัดสินใจว่า เราจะต้องยุติเป็นการชั่วคราวก่อน คือทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับในสถานการณ์นั้นๆเราพยายามเดิน นะครับเดินแบบฝืนโชคชะตา เพราะว่าผมเองเนี่ยนะครับท้ายเมื่อตอนท้ายที่สุด ก็ต้องการว่า สื่อฝ่ายประชาชนเนี่ย เราก็ มันต้องมีอิสรภาพ แต่ยืนยันว่าเลือกข้างประชาธิปไตย ดังนั้นพอ เราไม่คิดเรื่องเงินสนับสนุนจากซีกการเมือง นะครับคิดเดินเอง เพราะว่าเราไม่ต้องการว่า จะต้องทำในสิ่งที่เราไม่อยากจะทำ ดังนั้นในช่วงระหว่างทางก็ถูกข้อครหามากมาย นะครับเช่นย้ายขั้วสลับข้างบ้าง แต่ว่าเมื่อท้ายที่สุดมันก็พิสูจน์ให้เห็นว่า เราต้องยุติเพราะว่าถ้าย้ายขั้วสลับข้างก็ไม่ต้องยุติ ก็จะต้องมีตังค์ แต่โดยข้อเท็จจริงเราก็มีจุดยืนของเราเป็นอย่างนี้ นะครับจนกระทั่งมันถึงจุดพิสูจน์ นะครับว่ามันไปไม่ได้เพราะมันไม่มีเงินมันหมดเงิน นะครับและไม่มีใครมาสนับสนุนตามความที่ปรากฏ เหมือนกับประเด็นความเชื่อทางการเมืองผมก็ต้องรอ และผมประกาศว่าผมมีโอกาสเดียว แล้วก็ตัดสินใจออกมาขับไล่พลเอกประยุทธ์ จนกระทั่งเขาตั้งใจจะเอาไปขังใหม่ในคดีที่ขังไปแล้ว เพราะผมรู้ว่า เรามีภูมิต้านทานเรื่องอิสรภาพต่ำอยู่แล้วเหมือนกับพีทีวี ก็เป็นโทรทัศน์ที่มีภูมิต้านทานต่ำ เพราะว่ามันถูกปิดมากที่สุดไม่มีใครถูกปิดขนาดนี้ ถูกปิดทีมันค่าใช้จ่ายมันมีแต่รายจ่ายมันไม่มีรายรับ มันเดินได้มาไกลถึงขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นโชคชะตาแล้ว ผมว่าสถานการณ์จะเป็นตัวกำหนด ผมว่าอีกระยะหนึ่งเนี่ยมันอาจจะ โลกสื่อสารเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงมาอีกระบบหนึ่งก็ได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็จะต้องดูในสถานการณ์ นั้นๆว่าการสื่อสาร บางทีทีวีอาจจะเป็นเรื่องล้าสมัยไปแล้วก็ได้ แม้กระทั่งโซเชียลมีเดียในปัจจุบันนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปอีกแบบก็ได้นะ เพราะว่าการยกระดับเรื่องการสื่อสารเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ก็คงจะได้ดูกันในสถานการณ์นั้นๆ เพียงแต่ว่าเราก็บอกบรรดาหมู่มิตรว่า ก็เรียนรู้ให้มันเท่าทันกับโลกกันเถอะ พอเข้ามากันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ให้ทันต่อสถานการณ์ ซึ่งการสื่อสารหลังจากนี้อีก6 เดือนหรือ1 ปีนะ ผมเชื่อว่าจะพลิกโฉมแล้ว นะครับเพราะว่าเราเข้าใจว่า ยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงกันอย่างรวดเร็วมาก นะครับแล้วก็การสื่อสาร ในแต่ละรูปแบบก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สื่อสิ่งพิมพ์ก็ พอเจอมือถือก็เห็นไหมมันเกิดการเปลี่ยนแปลง สื่อในมือถืออีกสักระยะหนึ่งผมว่าคงจะต้องเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงมันไม่เคยหยุด เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า เราก็รอจังหวะเวลาโอกาส และผมก็วาดหวังว่าทุกคนจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งผมต้องขอบคุณพี่น้องประชาชน เพราะว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยเราเจอกระแสลม เต็มไปด้วยข้อครหามากมาย เผด็จการก็มองว่า เป็นปัญหาเป็นคู่ต่อสู้ที่ต้องกำจัด บางครั้งฝ่ายประชาธิปไตยก็เข้าใจผิด ผมก็มักจะบอกกับทุกคนเสมอว่า ในหัวใจเราเนี่ยต้องรู้ว่าเราทำอะไร ถ้าเราทำถูกต้องอย่างไรวันหนึ่ง ความจริงก็จะปรากฏ เราเดินมาถึงจุดที่สุดทาง มันหมดแรง ในส่วนของทีวี แต่ในส่วนการต่อสู้ เพื่อประชาธิปไตยเพื่อประชาชนนี้ ยังจะต้องเดินอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นในระหว่าง ของการพักผมอยากจะใช้คำว่าพัก เราก็จะทำสื่อโซเชียลมีเดีย นะครับซึ่งช่วงแรกจะยังไม่สมบูรณ์นะเพราะว่า จิตใจคน มันก็หนักสาหัส นะครับยิ่งในช่วง2วันสุดท้าย3วันสุดท้าย นะครับแทบ ทุกคนก็ไม่รู้เจอหน้าก็แทบไม่อยากจะพูด นะครับขณะที่เรายังจะต้องต่อสู้ ขับไล่รัฐบาลอยู่ในส่วนองค์กรภาคประชาชน แต่ในส่วนทีวีเราไปไม่ไหว แล้วก็รู้ว่า ทุกคนก็ลำบาก ภายใต้สถานการณ์นี้ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน ต่างจังหวัดก็ไม่ใช่ง่าย นะครับกรุงเทพก็ยาก ผมว่าเหนื่อย เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชน ในตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่ให้การสนับสนุน ผมยังมีความวาดหวังว่า วันหนึ่งพีทีวีจะกลับมา ป้ายก็ยังไม่เอาลง นะครับเพราะผมเชื่อว่าจะได้กลับมานะครับคอยมาพบกันในครั้งหน้าที่มีความพร้อมมากกว่านี้